สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวอยากเล่าเคยจินตนาการไหมครับว่าถ้าโลกทั้งใบของเรานั้นไม่ได้มีไว้เพื่อการค้าการเกษตรหรือการอยู่อาศัยแบบสงบสุขแต่กลับถูกสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์เดียวเท่านั้นคือการเป็นป้อมปราการชีวิตของผู้คนบนนั้นตั้งแต่ลมหายใจแรกจนถึงลมหายใจสุดท้ายมีไว้เพื่อสงครามเด็กๆเรียนรู้วิธียิงปืนก่อนที่จะหัดเขียนหนังสือแผนผังของเมืองถูกออกแบบมาให้เป็นกับดักมรณะและประวัติศาสตร์ 10,000 ปีที่ผ่านมาของพวกเขาคือเรื่องราวของการยืนหยัดต้านทานศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดที่มนุษยชาติเคยเผชิญในจักรวาลอันมืดมิดของ Warhammer 40k นั้นมีดาวเคราะห์แบบนั้นอยู่จริงๆครับและชื่อของมันก็คือ Cadia หรือ Cadia เรื่องราวของ Cadia นั้นไม่ใช่แค่เรื่องราวสงครามอวกาศธรรมดาแต่มันคือมหากาพย์ที่ว่าด้วยการเสียสละความทรหดอดทนและโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่เกินจินตนาการมันเป็นเรื่องราวของโลกที่ถูกชะตากำหนดให้เป็นผู้เฝ้าระวังประตูสู่นรกและวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับพวกเขาไปทำความเข้าใจว่าทำไมความขวัญที่ดูเรียบง่ายอย่าง Cadia ยังคงยืนหยัดถึงมีความหมายที่ลึกซึ้งและทรงพลังไปทั่วทั้งกาแล็กซี่แม้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้จะไม่เหลืออยู่อีกต่อไปแล้วก็ตามสำหรับจุดเริ่มต้นอันเป็นปริศนาของ Cadia นั้นก่อนอื่นเราต้องย้อนเวลาไปไกลมากๆเลยครับไกลเกินกว่าที่มนุษย์คนแรกจะถือกำเนิดขึ้นอีกด้วยซ้ำในยุคนั้น Cadia เป็นดาวเคราะห์ที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบไปเสียทุกอย่างเลยถ้านึกภาพตามก็มันเป็นดาวเคราะห์ที่อากาศหายใจได้มีแรงโน้มถ่วงสูงกว่าโลกของเรานิดหน่อยประมาณ 1.12 G ซึ่งทำให้ทุกชีวิตที่วิวัฒนาการขึ้นมาที่นี่นั้นมีกระดูกและมวลกล้ามเนื้อที่หนาแน่นกว่าโดยธรรมชาติมนุษย์ที่ย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อนานวันเข้ากระดูกของพวกเขาก็แข็งแรงขึ้น Cadia มีทิวทัศน์ที่หลากหลายตั้งแต่ทุ่งหญ้ามัวที่ลมแรงจนเกิดเสียงหวีดหวิวไปจนถึงป่าไม้ทึบที่มีพืชพันธุ์เฉพาะถิ่นอย่างต้นเอ็กเซลซึ่งมีรูปร่างแปลกประหลาดสภาพแวดล้อมแบบนี้นี่เองครับที่ทำให้มันเป็นโลกที่พร้อมที่จะให้สิ่งมีชีวิตเข้ามาตั้งรกรากแต่ว่าท่ามกลางความสมบูรณ์แบบนี้ก็มีบางสิ่งที่ผิดปกติตั้งตระหง่านอยู่มันคือเสาไพลอนเสาไพลอนเป็นยังไงลองนึกถึงเสาหินสีดำสนิทราวกับความว่างเปล่าในอวกาศมันสูงจากพื้นดินขึ้นไปบนฟ้าประมาณ500เมตรและฝังลึกลงไปในผืนดินอีกหลายกิโลเมตรและมันมีจำนวนเกือบ 6,000 ต้นกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งดาวเคราะห์ซึ่งแต่ละต้นก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันอย่างน่าพิศวงผิวของมันเรียบสนิทไม่สะท้อนแสงและไม่เคยมีรอยผุพังตามกาลเวลา วัสดุที่ใช้สร้างเรียกว่า Noctilis ซึ่งมันมีคุณสมบัติในการทำให้พลังงานจากมิติที่เรียกว่าวาร์ปสงบลงหรือว่าสลายไป ไอเสาพวกนี้มันจะส่งเสียงฮึมฮัมเบาๆตลอดเวลา มันเป็นเสียงที่แทบจะไม่ได้ยินด้วยหู แต่รู้สึกได้ถึงกระดูกสันหลัง มันคือความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังยืนอยู่ข้างเครื่องจักรขนาดมหึมาที่กำลังทำงานอยู่เงียบๆ และที่น่าขนลุกที่สุดคืออายุขัยของมันครับ จากการตรวจสอบจาก Adeptus Mechanicus พวกเขาพบว่าไอเสาพวกนี้น่ะมันมีอายุมากถึง 65 ล้านปี และแน่นอนว่ามันถูกสร้างขึ้นโดยเผ่าพันธุ์โบราณที่ไร้วิญญาณที่เรียกกันว่าเนครอน หรือบางคนอาจจะเรียกว่าน้าผีก็ได้ แต่น่าจะบอกอายุได้เยอะเลยว่าคนที่รู้จักน้าผีนี่ต้องไม่ธรรมดาแล้ว และในยุคที่เหล่าเนครอนกำลังทำสงครามกับผู้สร้างจักรวาลในสงครามที่เรียกว่า War in Heaven หรือว่าสงครามในสวงสวรรค์นั้น เสานี้สร้างมาในตอนนั้น ทีนี้คนส่วนใหญ่ในจักรวรรดิของมนุษย์เนี่ยก็จะเข้าใจผิดมาตลอดว่าไอ้เสาพวกนี้นั้นมันถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกัน Eye of Terror ซึ่งเป็นเหมือนประตูมิติสู่นรกที่อยู่ใกล้กับ Cadia แต่จริงๆแล้วมันเป็นความบังเอิญที่น่าเหลือเชื่อแล้วก็น่าแปลกใจอันดับต้นๆเลยในประวัติศาสตร์กาแล็กซี่ จุดประสงค์ดั้งเดิมของเนครอนก็คือการสร้างเครือข่ายเสาพวกนี้ทั่วกาแล็กซี่เพื่อตัดพลังของศัตรูไม่ให้ศัตรูนั้นดึงพลังจากวาร์ปมาใช้ได้ เอาจริงๆก็คือมันจะสร้างเขตปลอดพลังจิตขึ้นมา แต่ตำแหน่งที่พวกเขาเลือกสร้างเครือข่ายนี้โดยบังเอิญนั้น มันคือตำแหน่งเดียวกันกับในอีกหลายสิบล้านปีต่อมาที่จะเกิดการล่มสลายของอารยธรรมเอลดา ซึ่งการระเบิดพลังจิตครั้งสุดท้ายของพวกเขาได้ให้กำเนิด Eye of Terror ขึ้นมาพอดี ตรงนี้เป๊ะๆ มันก็เลยเหมือนกับว่าเนครอนสร้างกรงเอาไว้โดยไม่รู้ตัว และอีกหลายล้านปีต่อมา สัตว์ร้ายที่น่ากลัวที่สุดในจักรวาลก็ดันเกิดขึ้นตรงกรงพอดี มันเป็นความบังเอิญที่ทำให้ Cadia กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุด และผนึกชะตากรรมของมันไปตลอดกาล กาลเวลาผ่านไป มนุษย์เริ่มเดินทางท่องไปในอวกาศในช่วงยุคทองที่โดนหลอกว่ามันเป็นยุคมืดทางเทคโนโลยี และแน่นอนว่าดาวเคราะห์ที่น่าอยู่แบบ Cadia ก็ถูกค้นพบและกลายเป็นอาณานิคม แต่แล้วยุคทองของมนุษย์ก็จบลง เกิดสงครามกับเหล่า AI ปัญญาประดิษฐ์ แล้วก็พายุวาร์ปโหมกระหน่ำ การเดินทางข้ามดวงดาวก็เป็นเรื่องอันตราย Cadia ถูกตัดขาดออกจากโลกและถูกทอดทิ้งให้อยู่ลำพัง หน้าประตูสู่นรกที่เพิ่งเปิดออก ลองจินตนาการถึงความโดดเดี่ยวและความสิ้นหวังของผู้คนบนนั้นดูสิครับ พวกเขาต้องใช้ชีวิตโดยมี Eye of Terror หรือว่าเนตรแห่งความสยองขวัญลอยอยู่บนท้องฟ้าตลอดเวลา มันคือแรงกดดันทางจิตใจที่มองไม่เห็นแต่รู้สึกได้จริง เสียงกระซิบในความฝัน ความหวาดระแวงที่ไม่เคยจางหาย วัฒนธรรมของพวกเขาค่อยๆเปลี่ยนไป เริ่มมีการบูชายัญและทำพิธีกรรมแปลกประหลาดมากมาย ในที่สุดพวกเขาก็เริ่มหันไปบูชาพลังอำนาจแห่งความชั่วร้ายที่เล็ดลอดออกมาจาก Eye of Terror นั่นแหละ หรือที่เรารู้จักกันในนามเทพเจ้าคลีออสนั่นเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ พวกเขาไม่ได้กลายร่างเป็นปีศาจที่น่าเกลียดน่ากลัว แต่ร่างกายของพวกเขากลับเกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยที่ส่งผลต่อพันธุกรรม นั่นคือดวงตาสีม่วงสดใส มันกลายเป็นเหมือนรอยสักที่ลบไม่ออก เป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกถึงอดีตอันมืดมนของดาวเคราะห์ดวงนี้ และเป็นลักษณะเด่นที่ชาว Cadia ทุกคนจะมีติดตัวไปตลอด ไม่ว่าพวกเขาจะภักดีต่อใครก็ตาม อารยธรรมที่แปดเปื้อนนี้ดำเนินไปจนกระทั่งกองทัพของจักรวรรดิมาถึง และเมื่อพบว่าดาวเคราะห์ทั้งดวงตกอยู่ภายใต้อำนาจของเคออส พวกเขาก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ดีที่สุด นั่นคือการชำระล้าง กองเรือรบของจักรวรรดิได้ยิงอาวุธล้างผลาญที่เรียกว่าตอร์ปิโดไซโคลนิกลงมาเผาทำลายชั้นบรรยากาศ และแปรสภาพพื้นผิวของดาวทั้งดวงให้กลายเป็นทะเลเพลิง เป็นการลบประวัติศาสตร์ที่ผิดพลาดให้สิ้นซาก เพื่อที่จะเริ่มต้นเขียนมันขึ้นมาใหม่ ในฐานะดาวเคราะห์ป้อมปราการ หลังจากการชำระล้าง และหลังจากสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ที่เรียกว่าฮอรัสเฮเรซีจบลง Cadia ได้ถือกำเนิดขึ้นใหม่อีกครั้ง คราวนี้ประชากรที่ถูกส่งมาตั้งรกราก คือกลุ่มคนที่จงรักภักดีต่อองค์จักรพรรดิอย่างสุดหัวใจ และภารกิจของพวกเขาก็ชัดเจน นั่นคือการเป็นกำแพงที่มีชีวิตขวางกั้นระหว่างมนุษยชาติกับความสยดสยองจาก Eye of Terror ทีนี้เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าสังคมของ Cadia นั้นไม่เหมือนที่ไหนในจักรวาลเลย มันไม่ใช่สังคมที่มีกองทัพ แต่สังคมทั้งสังคมคือกองทัพ อัตราการเกิดถูกควบคุมให้สมดุลกับอัตราการสูญเสียในสนามรบอย่างพอดี ถ้าคุณเป็นเด็กที่เกิดบน Cadia นะครับ วันแรกที่คุณลืมตาดูโลก ของเล่นชิ้นแรกที่คุณได้จะไม่ใช่ตุ๊กตาหมี แต่จะเป็นปืนเลเซอร์จำลอง คุณจะถูกสอนให้ถอดประกอบและทำความสะอาดมันจนคล่องแคล่ว ก่อนที่จะอ่านออกเขียนได้อีก เพลงที่คุณได้ยินก่อนนอนก็ไม่ใช่เพลงกล่อมเด็ก แต่เป็นเพลงมาร์ชของกองทัพ พออายุได้ 6-7 ขวบ คุณต้องเข้าพิธีกรรมสุดโหดที่เรียกว่าเดือนแห่งการสร้าง คุณจะถูกส่งไปที่เกาะรกร้างอันหนาวเหน็บอย่างเกาะคาดูตัสพร้อมกับมีดแค่เล่มเดียว ต้องหัดล่าสัตว์หาอาหารสร้างที่พัก และเอาชีวิตรอดให้ได้ด้วยตัวเอง หรือจะจับกลุ่มกับเพื่อนก็ได้ ที่นี่นั้นมีทั้งสัตว์ป่าดุร้าย และสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ใครที่รอดกลับมาได้ ก็จะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและพึ่งพาตัวเองได้ตั้งแต่อายุยังน้อย และเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น ทุกคนต้องเข้าร่วมกองทัพ มันคือกองทัพเยาวชนหรือว่า White Shield ซึ่งตั้งชื่อตามหมวกเกราะสีขาวที่พวกเขาสวมใส่ พวกเขาจะฝึกฝนและออกรบในสถานการณ์จำลองที่สมจริง หรือบางครั้งก็ต้องเจอของจริงเลยด้วยซ้ำ คนที่รอดและพิสูจน์ตัวเองได้ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการทาหมวกของตนให้เป็นสีของกองร้อย และกลายเป็นทหารเต็มตัวในหน่วย Shock Troop ที่มีชื่อเสียงทั่วกาแล็กซี่ และถ้าคุณเก่งที่สุดในรุ่น มีความสามารถโดดเด่นทั้งร่างกายและจิตใจ คุณก็จะได้รับคัดเลือกให้เป็นคลาสคิน หน่วยรบชั้นยอดที่สวมชุดเกราะที่หนากว่า ใช้อาวุธที่ทรงพลังกว่า เปรียบเสมือนหน่วยพิเศษของ Cadia นั่นเอง แต่ว่าแนวคิดทางทหารนี้นั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในค่ายทหารของพวกเขานะครับ แต่มันซึมอยู่ในทุกแง่มุมของชีวิตชาว Cadia เลย เสื้อผ้าของพลเรือนไม่สิ ต้องบอกว่าเป็นทหารนอกประจำการมากกว่า ก็ยังมีลวดลายเป็นลายพรางซึ่งเป็นเรื่องปกติ บ้านทุกหลังถูกสร้างให้มีเกราะป้องกันและมีช่องยิงราวกับเป็นบังเกอร์ขนาดเล็ก สถานะทางสังคมของคุณไม่ได้วัดกันที่ความร่ำรวย แต่วัดกันที่ยศทางทหาร ทุกคนเกิดมาติดยศหมด เวลาคน Cadia นั่งคุยกันในร้านกาแฟ พวกเขาไม่ได้คุยเรื่องดินฟ้าอากาศ ไม่ได้คุยเรื่องการเมือง ไม่ได้คุยเรื่องดราม่าอะไรเลย แต่จะคุยกันเรื่องยุทธวิธีใหม่ๆ เทคนิคการบำรุงรักษาอาวุธ หรือข่าวสารล่าสุดจากแนวหน้า แม้กระทั่งการบังคับใช้กฎหมายก็ยังเป็นเรื่องของทหาร ที่นี่ไม่มีกองกำลังตำรวจพิทักษ์สันติราษฎร์จาก Adeptus Arbites แต่หน้าที่ในการควบคุมดูแลบุคคล ดูแลกฎหมาย คือกองกำลังพิทักษ์ภายใน หรือก็คือกองกำลังสารวัตรทหารของ Cadia เองที่คอยควบคุมความสงบเรียบร้อยของกฎหมายบ้านเมือง และก็มีกฎหมายหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Cadia ซึ่งสะท้อนปรัชญาของพวกเขาอย่างชัดเจนที่สุด นั่นก็คือกฎแห่งการถอดรหัส เนื่องจากอัตราการเสียชีวิตของชาว Cadia นั้นมีสูงมาก พื้นที่ในการสร้างสุสานก็มีไม่เพียงพอ สุสานจึงเป็นแหล่งทรัพยากรที่มีค่ายิ่ง สุสานทุกแห่งนั้นจะถูกตรวจสอบเป็นประจำโดยเจ้าหน้าที่ และเมื่อไหร่ก็ตามที่จารึกบนป้ายหลุมศพของทหารคนใดคนหนึ่งเลือนลางจนไม่สามารถอ่านออกได้อีกต่อไปแล้ว หลุมศพนั้นจะถูกขุดขึ้นมา และกระดูกจะนำไปรวมกันไว้ที่หลุมรวมขนาดใหญ่ใต้ดิน ตรรกะเบื้องหลังนั้นเยือกเย็นและเป็นไปตามหลักปฏิบัติอย่างยิ่งครับ หากชื่อของคุณถูกลืมเลือนไปแล้ว หน้าที่ของสังคมที่จะต้องจดจำคุณก็สิ้นสุดลง และพื้นที่นั้นจำเป็นสำหรับผู้ที่เพิ่งสละชีพเพื่อปกป้อง Cadia ต่อไป กฎหมายนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงแก่นแท้ทางวัฒนธรรมของ Cadia ครับ ในขณะที่ดาวเคราะห์อื่นๆที่เจอสงครามหนักๆอย่างครีกจะกลายเป็นพวกคลั่งลัทธิบูชาความตายและยึดติดกับพิธีกรรมโบราณ แต่ชาว Cadia นั้นเป็นทหารมืออาชีพที่ยึดมั่นในหลักปฏิบัติมากกว่าความคลั่งไคล้ พวกเขาอาศัยอยู่หน้าประตูนรกมา10,000 ปี ต้องคอยกำจัดลัทธิเคออสที่ผุดขึ้นมาในสังคมตัวเองอยู่เสมอ ประสบการณ์ตรงนี้สอนให้พวกเขารู้ว่าการอยู่รอดนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำสวดภาวนาเพียงแต่อย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับวินัย การฝึกฝน และปืนลาสกันในมือต่างหาก เมืองต่างๆของ Cadia นั้นถูกเรียกว่าเมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการฆ่า หัวใจการป้องกันของ Cadia ก็คือเมืองป้อมปราการที่เรียกว่าคลาส ซึ่งมันไม่ใช่แค่เมืองที่มีกำแพงหนาๆเท่านั้นนะครับ แต่มันคือกับดักมรณะขนาดมหึมา ถ้าคุณมองจากมุมสูง ผังเมืองของคลาสแต่ละคลาสเนี่ยมันจะเหมือนกับเขาวงกตที่ซับซ้อน ถนนทุกสายถูกออกแบบมาเพื่อบีบให้ศัตรูที่บุกเข้ามาต้องเดินไปในทิศทางที่ผู้ป้องกันต้องการ ซึ่งปลายทางของเส้นทางเหล่านั้นก็คือเขตสังหารหรือว่า kill zone ที่มีป้อมปืนและพลซุ่มยิงรอต้อนรับอยู่แล้ว อย่างน้อยก็ต้องมาจาก 3 ทิศทาง ในทุกสี่แยก ทุกอาคาร ทุกหน้าต่าง ถูกเปลี่ยนให้เป็นตำแหน่งป้องกันได้ ลองนึกภาพการบุกเข้าไปในเมืองแบบนี้นะครับ คุณเลี้ยวเข้าซอยหนึ่งอาจจะเจอกับปืนกลหนักซ่อนอยู่ในบังเกอร์คอนกรีตที่ผนังตึกตรงข้าม คุณพยายามเข้าไปอีกตึกก็เจอกับกับดักและทหารรออยู่ในทุกชั้น มันเหมือนกับว่าสถาปนิกที่นี่นั้นไม่ได้ออกแบบบ้านเมืองเพื่ออยู่อาศัย แต่ออกแบบมาเป็นเครื่องจักรสังหารขนาดมหึมา โดยใช้ตึกรามบ้านช่องเป็นชิ้นส่วน นี่คือเหตุผลว่าทำไมการยึดเมืองคลาสแม้เมืองเดียวนั้นถึงเป็นฝันร้ายของกองทัพผู้บุกรุก และทำให้ Cadia สามารถต้านทานการรุกรานที่ใหญ่กว่าตัวเองหลายเท่า เป็นเวลานับหมื่นปีได้ แต่แล้วครับทุกอย่างก็มีจุดจบศัตรูตัวฉกาจที่สุดของ Cadia ได้เปิดเผยตัว ชายผู้เป็นทายาทของจอมทรยศฮอรัส และได้กลายเป็นผู้นำคนใหม่ของกองกำลังเคออสนั่นคืออาบาดอน the Destroyer อาบาดอนได้เปิดฉากสิ่งที่เรียกว่าสงครามอันยาวนานหรือว่า Long War เพื่อแก้แค้นจักรวรรดิและตลอด 10,000 ปีที่ผ่านมาเขาได้นำกองทัพบุกเข้าโจมตีประตูแห่ง Cadia ครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งเรียกกันว่า Black Crusade ทีนี้จักรวรรดินั้นเข้าใจผิดมาตลอดว่าการโจมตี 12 ครั้งแรกของอาบาดอนมันล้มเหลว เพราะเขาไม่เคยบุกทะลวงผ่าน Cadia ได้เลย ทุกครั้งที่เขาพ่ายแพ้จักรวรรดิก็จะฉลองชัยชนะ แต่ความจริงแล้วจักรวรรดิกำลังตกอยู่ในอุบายที่แยบยลและยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อ เป้าหมายที่แท้จริงของอาบาดอนไม่ใช่การยึด Cadia ครับ แต่เป็นการค่อยๆทำลายเครือข่ายเสาไพลอนของเนครอนที่กระจายอยู่ทั่วบริเวณอย่างเป็นระบบ เขารู้ความลับที่จักรวรรดิไม่รู้ นั่นคือเสาพวกนี้ต่างหากที่คอยควบคุม Eye of Terror เอาไว้ ถ้าทำลายมันได้มากพอ Eye of Terror ก็จะขยายตัวและกลืนกินกาแล็กซี่ การบุกโจมตีแต่ละครั้งนั้นเป็นเพียงฉากบังหน้าเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ใหญ่กว่า เขาอาจจะส่งกองทัพใหญ่ไปโจมตีที่หนึ่งเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้หน่วยรบย่อยแอบเข้าไปทำลายเสาไพลอนบนดาวเคราะห์อีกดวงอย่างเงียบๆ และในเหตุการณ์ Black Crusade ครั้งที่ 12 หรือที่รู้จักกันในนามสงครามโกธิก เขาก็ได้แสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะของเขา เป้าหมายของเขาไม่ใช่การยึดครองเขตอวกาศ แต่เป็นการชิงอาวุธโบราณที่เรียกว่าป้อมปราการแบล็กสโตนซึ่งเป็นสถานีรบที่ทรงพลังพอที่จะทำลายดาวเคราะห์ได้ และเขาก็ชิงมันมาได้สำเร็จถึง2แห่ง เพื่อเตรียมใช้ในสงครามครั้งสุดท้าย เขาเล่นเกมที่ยาวนานและอดทนเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ และทุกย่างก้าวของเขาก็ค่อยๆนำพา Cadia ไปสู่จุดจบ แต่ท่ามกลางสงครามที่สิ้นหวังนี้ Cadia ได้ให้กำเนิดวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา ชายผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ ปกป้องและยืนหยัด เขาคือเออร์สคา อี ครีด ครีดเป็นเด็กกำพร้าจากสงคราม เติบโตขึ้นมาในกองทัพ และแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ด้านกลยุทธ์ที่หาตัวจับได้ยาก เขามีความสามารถในการอ่านเกมในสนามรบได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และมีความเป็นผู้นำที่ทำให้เหล่าทหารพร้อมจะตายเพื่อเขาได้ เขาไต่เต้าขึ้นมาได้จนเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของ Cadia ในตำแหน่ง Lord Castellan ในช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุด ชื่อเสียงของครีดนั้นได้โด่งดังไปทั่วจนเป็นตำนานเลยครับ มีเรื่องเล่าขานกันในหมู่ทหาร ซึ่งจริงๆแล้วมันกลายเป็นมีมในหมู่แฟนๆ Warhammer ด้วย ว่าครีดสามารถซ่อนกองทัพรถถังทั้งกองทัพ หรือแม้แต่หุ่นรบไททันที่สูงเท่าตึกไว้หลังพุ่มไม้ต้นเดียวได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องเล่าที่เกินจริงเป็นมีมเฉยๆนะครับ แต่เบื้องหลังเรื่องตลกนี้คือความจริงที่ว่าครีดนั้นเป็นนักกลยุทธ์ที่คาดเดาไม่ได้ และมีความเจ้าเล่ห์จนศัตรูต้องหวาดผวา แต่ครีดก็ไม่ใช่ยอดมนุษย์ครับ เขาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาที่ต้องแบกรับภาระของดาวเคราะห์ตัวเองไว้บนบ่า เขายอมรับว่าตัวเองเป็นนักการเมืองที่แย่ และมักจะหมกมุ่นอยู่กับแผนการรบจนละเลยเรื่องอื่นๆ โชคดีที่เขามีเพื่อนคู่ใจและนายทหารคนสนิทอย่างจารัน เครล นายทหารร่างยักษ์ผู้เงียบขรึมที่คอยจัดการเรื่องจุกจิก และเป็นเหมือนกับเสียงแห่งเหตุผลให้ครีดอยู่เสมอ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นทำให้พวกเขาดู เป็นมนุษย์ที่มีมิติและน่าเอาใจช่วย ไม่ใช่แค่วีรบุรุษในอุดมคติ แต่เป็นชายผู้ยืนหยัดอยู่ในแนวหน้าของสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้น และแล้วในวันที่ทุกคนหวาดกลัวก็มาถึง Black Crusade ครั้งที่ 13 ได้เริ่มต้นขึ้น คราวนี้อาบาดอนไม่ได้มาเล่นๆ เขาทุ่มทุกอย่างที่มี เขานำกองเรือขนาดมหึมาที่ไม่เคยมีมาก่อนออกมาจาก Eye of Terror พร้อมด้วยอาวุธชนิดใหม่ที่เขาได้มานั่นก็คือป้อมปราการ Blackstone สถานีรบโบราณที่ทรงพลังพอที่จะทำลายดาวเคราะห์ทั้งดวงได้ด้วยการยิงเพียงครั้งเดียว สงครามครั้งสุดท้ายของ Cadia ได้เริ่มต้นขึ้น การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดทั้งในอวกาศและบนภาคพื้นดิน ฝ่ายจักรวรรดิเกือบจะพ่ายแพ้หลายครั้งต่อหลายครั้ง แต่ก็ได้ปาฏิหาริย์และการมาถึงของกำลังเสริมที่ไม่คาดฝันเข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวของนักบุญเซเลสทีน นักรบในตำนานที่ฟื้นคืนชีพ ซึ่งการมาถึงของเธอก็เหมือนแสงสว่างแห่งความหวังที่สอดส่องลงมาในสนามรบ หรือแม้กระทั่งการมาของพันธมิตรที่ไม่คาดคิดอย่างทราซีนผู้ไม่สิ้นสุด Overlord แห่งเผ่าพันธุ์เนครอน ทราซีนนั้นเป็นเหมือนนักสะสมของเก่าประจำจักรวาล เขามองว่าการทำลาย Cadia จะเป็นการสูญเสียของสะสมชิ้นสำคัญไป เขาจึงตัดสินใจเข้าช่วยเหลือฝ่าย Imperium of Man เพื่อปกป้องของในพิพิธภัณฑ์ของเขาเอาไว้ ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่แปลกประหลาดที่สุด เมื่อฝ่ายจักรวรรดิได้รู้แผนการที่แท้จริงของอาบาดอน และพยายามจะเปิดการใช้งานเสาไพลอนทั้งหมดเพื่อปิดเนตรแห่งความสยองขวัญลงอย่างถาวร การต่อสู้ที่สิ้นหวังจึงเกิดขึ้นในอุโมงค์ใต้ดิน ขณะที่นักบวชเทคโนโลยีและทหารพยายามแข่งกับเวลาเพื่อเปิดใช้งานเทคโนโลยีโบราณนี้นั้น ในที่สุดเสาไพลอนก็เริ่มทำงาน มันสร้างสนามพลังที่ทำให้พวกปีศาจและพลังของเคออสอ่อนแอลงอย่างมาก อาบาดอนซึ่งกำลังจะพ่ายแพ้จึงตัดสินใจทำในสิ่งที่บ้าคลั่งที่สุด เขา teleport ตัวเองมายังศูนย์บัญชาการของครีดโดยตรง เพื่อหวังจะจบสงครามด้วยการสังหารผู้นำทั้งหมด การต่อสู้ครั้งสุดท้ายจึงเกิดขึ้นระหว่างอาบาดอนและเหล่าผู้กล้าของจักรวรรดิ พวกเขาสามารถสู้จนทำให้อาบาดอนบาดเจ็บสาหัสและต้องหนีกลับไปได้ ฝ่ายจักรวรรดิชนะการรบแล้ว แต่มันเป็นชัยชนะที่อยู่ได้ไม่นาน อาบาดอนแม้ว่าจะบาดเจ็บแต่ก็เต็มไปด้วยความเคียดแค้น เขาได้ออกคำสั่งสุดท้ายที่เป็นตำนาน โดยเขาสั่งให้ลูกน้องนำซากของป้อมปราการ Blackstone Fortress ที่เสียหายพุ่งเข้าชน Cadia และหายนะก็บังเกิดขึ้น แรงกระแทกมหาศาลทำให้เปลือกดาวเคราะห์แตกเป็นเสี่ยงๆ เสาไพลอนพังทลายลง Cadia ปราการที่ยืนหยัดมา 10,000 ปีกำลังจะถูกฉีกกระชากและดูดกลืนเข้าไปในวาร์ปท่ามกลางความโกลาหลนั้น ลอร์ดคาสเตลันครีดปฏิเสธที่จะอพยพ เขายืนหยัดสั่งการเป็นคนสุดท้าย ต่อสู้จนวินาทีสุดท้าย เพื่อซื้อเวลาให้ผู้คนของเขาหนีรอดไปให้ได้มากที่สุด และกองทหารบางส่วนของ Cadia นั้น แม้ว่าจะกระจัดกระจายไปบนเศษซากของดวงดาว แต่ก็ยังพบว่ามีแสงเลเซอร์ยิงต่อสู้กันอยู่ แม้ว่าดาวจะแตกไปแล้ว จนเป็นที่มาของคำว่า ดาวเคราะห์แหลกสลายก่อนที่ทหารจะยอมแพ้ และต่อมาไม่นานลอร์ดคาสเตลันในขณะที่เขาล้มลงท่ามกลางซากปรักหักพังของโลกที่เขารัก ทราซีนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและจับเขาไปเป็นส่วนหนึ่งของของสะสมในพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของเขาไปตลอดกาลเนื่องจากว่ามันเจ๋งดีนี่คือบุคคลในตำนานเลยนะเว้ยต้องสะสมไว้แล้วล่ะโอเคโศกนาฏกรรมของครีตคือเขาไม่ได้ตายอย่างวีรบุรุษแต่ถูกเก็บรักษาไว้ในฐานะโบราณวัตถุชิ้นหนึ่งนั่นเองการล่มสลายของ Cadia นั้นได้ส่งผลกระทบรุนแรงไปทั่วกาแล็กซี่การทำลายเสาไพลอนทำให้ Eye of Terror นั้นระเบิดออกอย่างรุนแรงและสร้างรอยแยกมิติขนาดมหึมาที่เรียกว่า The Great Rift ซึ่งฉีกกาแล็กซี่ออกเป็น2ส่วนและนำพายุที่มืดมนที่สุดเข้ามาสู่จักรวรรดิดูเหมือนว่าอาบาดอนจะชนะสงครามแล้วแต่เขาก็น่าจะคิดผิดเพราะว่าการกระทำของเขานั้นได้เปลี่ยนศัตรูที่เคยตั้งมั่นอยู่กับที่เป็นกองทัพเคลื่อนที่ที่เต็มไปด้วยความแค้นชาว Cadia ผู้รอดชีวิตนับล้านที่กระจายไปอยู่ทั่วกาแล็กซี่นั้นไม่ได้ยอมแพ้พวกเขากลายเป็นเด็กกำพร้าที่ไร้บ้านแต่จิตวิญญาณของพวกเขากลับแข็งแกร่งกว่าเดิมพวกเขาตั้งรกรากบนดาวเคราะห์ดวงใหม่และเรียกมันว่า Cadia ใหม่ New Cadia แต่บ้านที่แท้จริงของพวกเขาคือสนามรบพวกเขารับสมัครทหารจากดาวเคราะห์อื่นๆเข้ามาเสริมกำลังเผยแพร่วัฒนธรรมและวินัยแบบ Cadia ไปทั่วทุกหนทุกแห่งการเป็นชาว Cadia ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเกิดที่ไหนอีกต่อไปแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณยึดมั่นในอุดมการณ์ของพวกเขาหรือไม่อาบาดอนทำลายดาวเคราะห์แต่เขากลับทำให้จิตวิญญาณของมันแพร่กระจายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและที่สำคัญมรดกของครีตนั้นยังไม่จบสิ้นเออร์ซูราครีตบุตรสาวของเขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่เธอสวมเสื้อคลุมขาดวิ่นของพ่อและแบกรับภาระในตำนานไว้บนบ่าเป็นสัญลักษณ์ว่า Cadia รุ่นใหม่พร้อมที่จะล้างแค้นแล้วและคำขวัญที่ว่า Cadia ยังคงยืนหยัดก็ได้เปลี่ยนความหมายไปตลอดกาลจากเดิมที่เป็นแค่การบอกว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ยังอยู่ดีได้กลายเป็นคำประกาศเจตจำนงเป็นเสียงตะโกนแห่งการท้าทายดังก้องไปทั่วสมรภูมิว่าตราบใดที่ยังมีทหารแม้เพียงคนเดียวยืนหยัดต่อสู้เพื่อมนุษยชาติ Cadia ก็ยังคงยืนหยัดอยู่เสมอและสำหรับในคลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดตกหล่นหรือไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับช่องแมวอยากเล่าในเรื่องเล่าจากดวงดาวอื่นๆในอนาคตครับขอบพระคุณครับ